ไบเออร์เปิดแคมเปญ กีกี้ Academy ชวนติช่าร่วมปลุกกระแสผู้หญิงไทยดูแลสุขภาพจุดซ่อนเร้น เป็นอีกหนึ่งแคมเปญค่ะ ที่จะจุดกระแสให้ผู้หญิงไทยให้ความสำคัญในการดูแลสุขอนามัยจุดซ่อนเร้นกันค่ะ โดยล่าสุดไบเออร์ไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ผ่านแคมเปญ กีกี้ Academy เพื่อให้ผู้หญิงไทยกล้าพูดกล้าถามกล้าปรึกษาในเรื่องสุขภาพช่องคลอดจุดซ่อนเร้นค่ะ ภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณทิพวรรณวรุณเทพรักษาผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกลุ่มธุรกิจ Consumer Health บริษัทไบเออร์ไทยจำกัดค่ะ พร้อมด้วยคุณพนิตาประสานพาณิชย์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายการค้าคาเนสเทนกลุ่มธุรกิจ Consumer Health บริษัทไบเออร์ไทย และคุณสุภรัตน์เทพรัตน์ค่ะร่วมในงาน นอกจากนี้ยังได้ติชากันติชาที่มาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์มุมมองและร่วมแบ่งปันความรู้ในเรื่องการดูแลจุดซ่อนเร้น และยังได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชมาแนะนำวิธีในการดูแลรักษาสุขภาพจุดซ่อนเร้นกันค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดให้มีนิทรรศการ กีกี้ Voice The Art Experience ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคมนี้ ณ หนึ่งห้าห้าเก้า Space Gallery โดยได้สร้างสรรค์ผลงานนิทรรศการสุด create จาก สิบ ศิลปินคนรุ่นใหม่ที่นำเสนอทั้งรูปรสกลิ่นเสียงค่ะ ให้ผู้ที่เข้าชมได้สัมผัสกีกี้ได้อย่างเข้าใจ ซึ่งจะช่วยทลายกำแพงความไม่มั่นใจของผู้หญิง ให้พูดคุยเรื่องกีกี้เป็นเรื่องปกติกันค่ะ งานนี้ต้องไม่พลาดที่จะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ของนิทรรศการ กีกี้ Voice The Art Experience กันค่ะ
ก็สำหรับนิทรรศการนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่เราฟังเสียงผู้บริโภคเนาะคือเรารู้ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยมีpain point อะไรประสบปัญหาด้านตกขาวน้องสาวมีกลิ่นนะคะ เราก็เลยอยากจะจัดนิทรรศการที่เป็นเสียงของกีกี้นะคะ เพื่อเออเป็นการจุดประกายให้ผู้หญิงไทยเนี่ยมีความกล้าที่จะพูดถึงอาการของตัวเองเมื่อเขามีปัญหา แล้ววันที่เขามีความกล้าเนี่ยเขาก็จะได้หาทางรักษาตัวเองอย่างถูกวิธีค่ะ ก็เป็นความตั้งใจของทุกฝ่ายค่ะ จริงๆ ในนิทรรศการนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ five senses นะคะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งมาทุกๆ sense เลยนะคะ ให้ทางผู้เข้าชมเนี่ยได้รับชมกันนะ
Objective ของงานนะครับก็คือการทำให้เกิดการ normalize นะครับคือการพูดถึงนะครับเรื่องอวัยวะเพศนะครับเรื่องโรคเรื่องอะไรอย่างนี้กันเป็นปกติ อันนี้คือ key เลยนะครับคราวนี้งานอีเวนต์อันเนี้ยฮะเราต้องการที่จะสื่อสารกับ consumer สักอย่างเราเราเราต้องสร้าง experience ที่ค่อนข้าง unique และใหม่ มันจะ turn head คนได้ คราวนี้พอคนหันมามองนะครับ คนก็จะรับฟังว่าเราพูดว่าอะไรนะครับ คราวนี้คอนเซปต์ของกีกี้จริงๆกีกี้เป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายเราเนาะ คราวนี้จริงๆอ่ะเขาพูดคุยกับเราทุกวันนะครับ ผ่านอาการต่างๆ ผ่านการตกขาว การคัน การอะไร มันเหมือนเป็นร่างกายร่างกายเตือนเรานะครับ แต่บางครั้งเราได้ยินบ้าง เราไม่ได้ยินบ้าง เรา ignore มันบ้างนะครับ ครั้งนี้ก็เลยทำเป็นจำลอง experiment ขึ้นมานะครับ ว่าถ้าเกิดน้องสาวของเราเนี่ยจะบอกอะไรเราสักอย่างนะครับ เขาจะบอกอะไร นะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์หลักเลยนะครับแล้วการที่เดินเข้ามาจะเห็นจาก journey ที่เดินเข้ามานะครับว่ามันจะมีอย่างที่คุณเฟิร์สบอกนะครับจะมีรูปรสกลิ่นเสียงแต่ทุก station นะครับเป็น experience นะครับที่นะครับเหมือนกีกี้ถ้าเขาบอกเราได้เขาจะสื่อสารอะไรกับเรานะครับอะไรที่เราเข้าใจผิดนะครับความรู้ใหม่ๆหรือ know how ในการดูแลเขานะครับมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ
ไม่ที่นี่มันเป็นแบบว่า Gigi Voice คือเขาอยากให้เราเป็นเหมือนกับนิทรรศการแหละ แบบว่าเป็น art ที่เราอยากจะเป็นการเปิดประเด็น พอมีคนสนใจอย่างที่บอกพอคนมีมีคนสนใจมากขึ้น
ใช่ใช่
การพูดเรื่องนี้การทำความเข้าใจก็จะมากขึ้น เพราะว่าที่ Gigi Academy นะคะ ในช่อง YouTube นะบอกเลย คืนนี้คือเน้นกีเลย ใครอยากรู้เรื่องแบบกีตกขาวเป็นประจำเดือนมีกลิ่น beauty standard เกี่ยวกับกีคือต้องไปดูที่ Gigi Academy ค่ะ
รู้สึกว่านิทรรศการนี้อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกคือรูปรสกลิ่นเสียง คนบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เอ้ยมันมีรูปแบบนี้ด้วยหรอ กีกี้เราเป็นแบบไหน หรือสิ่งที่เราเห็นอยู่ฉันดีพอหรือยัง จริงๆมันไม่ได้มีอะไรดีพอหรือสวยที่สุดอย่างที่ติช่าบอกไม่มันไม่มี beauty standard ค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างธรรมชาติ และเนี่ยอยากให้ทุกคนมาลองดูจริงๆ เพราะว่าที่เนี่ยคือความรู้แน่น และก็อยากฝากรายการของติช่าด้วยจริงๆ ที่บอกว่า Gigi Academy เพราะว่ามัน อัดแน่นไปด้วยความรู้และอยากทำให้ผู้หญิงเราทุกคนกล้าพูดถึงเรื่องนี้อย่างไม่อายเหมือนติช่าเหมือนกันค่ะ
จริงๆการทำงาน Art Exhibition นะครับเรา expect ว่าจริงๆเราอยากให้คนมาเยี่ยมชมนะครับให้มากที่สุดแหละนะครับมันจะมี period ของเราเอ๊ะวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สาม สิงหาคมค่ะ
ภายในเวลา ห้า ปีอะภาพที่อยู่ในสังคมไทยมันยังเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็น right move นะคะที่บางภาคส่วนนะคะ อย่างตอนนี้ ไบเออร์ เองในฐานะเอกชนก็พยายามจะเข้ามา support ตรงนี้นะคะ เพื่อหวังว่าแคมเปญ Gigi Academy เนี่ยจะช่วยจุดกระแสนะคะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในสังคมไทย
ถ้าเกิดมองไป สิบ ปีก่อนอะคงจะ say goodbye Thailand ได้เลย แต่ว่าตอนนี้พอมันมันเป็นเริ่มแบบ step by step อย่างเงี้ย คนนึงพูดอีกคนนึงพูด แล้วก็มีแบบว่าเหมือนกับทาง ไบเออร์ เข้ามาทางภาคเอกชนอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนมาพูดและความสนใจ คือเราก็สามารถมองเห็นถึงความสนใจคนได้ ไม่ว่าจะเป็นกระแสต่างๆ ที่ในการพูดถึงในการ search เพราะเราไม่ได้แบบว่า
จริง
คิดคิดกุขึ้นมาเองว่าโอ้คนชอบเรื่องนี้ แต่ว่าเราเห็นจาก result นะคะ เราเห็นจากผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันปังค่ะ แต่ว่าคือจริง ๆ เราอยากจะให้เป็นความรู้ที่เป็นความรู้จริง ๆ ไม่อยากจะพูดเป็น clickbait ไม่อยากจะพูดว่าโอ้ยพูดเรื่องเพศนะ แต่จริง ๆ แล้วยังเขินอายคือคนที่พูดเองอะเราอยากจะให้ fact ให้ความรู้ให้ความเข้าใจ
อืม
เพื่อที่อย่างที่บอกนะคะ คือถ้าเกิดเขามีความรู้เขาจะดูแลตัวเองได้มันมีประโยชน์กว่ามากเลยค่ะก็ฝากนะคะ ไปติดตามด้วยนะคะใน YouTube นะคะ Gigi Academy นะคะ สิบเอ็ด พฤษภานี้นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมาที่ Gigi Voice นะคะ คุณจะไม่ได้แค่ฟังเสียงของ Gigi นะคะ จะพูดเลยจะไปดม Gigi มาแล้วนะคะ ตรงนั้นนะคะมีแบบว่าจำลองนะคะมีทั้งแบบว่าแบบ clean แบบ balance กับ imbalance ไปดมกลิ่น imbalance ทั้งทั้งตัวของหนู imbalance อยู่เลยตอนเนี้ย พี่พี่สื่อต้องไปจริงๆ อยากให้คนได้มาลองดูคือมีกี่ครั้งอะในประเทศไทย ที่เราจะได้เดินผ่าน
ได้ดมกีกี้
ได้ดมกิกี้แล้วมีกี่ครั้งที่เราได้เดินผ่านรูกิกี้เข้ามานะคะ
อ่ะจริง
มันเป็นประสบการณ์อะพูดง่ายๆมันเป็นการเปิด conversation กันแล้วกันค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ